สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP พิเศษนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับก็มาอยู่ในเกม Free Fire เช่นเคยและก็ EP นี้ก็เป็น EP พิเศษอีกแล้วบอกได้คำเดียวเติมเพชรกันไม่ทันแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือนะครับตอนนี้ก็มีของใหม่มาอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็จะเป็นชุดใหม่นั่นเองนะครับผมบอกได้คำเดียวนะครับช่วงนี้คือแบบว่า EP พิเศษนะครับมาบ่อยมากนะครับไม่ต้องทำกันแล้วนะครับคอนเทนต์อื่นนี่โอ้โหทำแต่คอนเทนต์สุ่มของนะฮะช่วงนี้ จะหมดตัวแล้วนะครับผมเปลืองเพชรมากเลยจาก 40,000 เพชรนะครับทุกคนเหลือ 7,000 เพชรฮะโอ้โห ผมละท้อนะฮะโอเคทุกคนก็นะครับสำหรับในวันนี้ก็มีเป็นชุดนี้เลยชุดแมวเหมียวเป็นชุดไวท์และก็แบ็คแมวเหมียวนั่นเองนะครับทุกคน มันจะมีชุดเดียวใช่ไหมอันนี้ ขออนุญาตเช็คของก่อนใช่นะครับทุกคนก็เป็นกิจกรรมหมุน8ทีการันตี หมดตู้ฮะ ผมนี่มันราชาหมดตู้อยู่แล้วนะครับผมบอกได้คำเดียวครับการันตีแมนนะครับนี่ก็เอาออกไป2ชิ้นเช่นเคยนะครับทุกคนนี่จัดไปเดี๋ยวเรามาเริ่มหมุนครั้งแรกเลยดีกว่านะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีรถเฮ้ย เป็นกระบะซิ่งไว้เฮ้ยโอ้โหลายคาร์บอนเธอด้วย ล้อทองมีรูปแมวข้างรถโอ้โหเชียเอ้ยโอ้โหมีลำโพงซิ่งด้วยฮะด้านหลัง โอ้โหอย่างเฟี้ยวเลย แล้วก็แบบว่ามีไอ้รั้วเหล็กด้านหลังอ่ะไอ้รั้วเนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันเอาไว้ทำไมวะในชีวิตจริงมันเอาไว้ทำไมไอ้รั้วเนี่ยมีใครรู้ไหมไอ้รั้วด้านหลังเนี่ยที่เป็นไทเทเนียมด้านหลังเนี่ยมันเอาไว้ทำไมวะมันมีไว้เพื่อประโยชน์อะไรแล้วก็มีไว้ทำไมผมก็ไม่รู้นะแล้วก็นี่นะครับมีเป็นไอวอร์มแมวเหมียวด้วยนั่นเองนะครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะมันย้อนแย้งว่ะ ด้านหลังมันเป็นต้นไผ่นะครับแต่ ด้านหน้ามันเป็นแมวเหมียวคือมันจะย้อนแย้งไปไหนต้นไผ่มันต้องคู่กับแพนด้าป่าวะไม่รู้นะทุกคนอ่ะสุ่มไปเลยครั้งแรก9เพชรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ใจหายใจคว่ำหมดเลยนะครับทุกคนแหมเมื่อกี้แบบมันไปชะลอตรงแบบชุดพอดีนะฮะ โอเคไปจัดไปครับผม ไอวอลโอ้โห โอเคทุกคนไปกันต่อถ้าได้49เพชรนะถ้ารอบนี้ได้ชุดผมจะยอมวิ่งแก้ผ้าฮะเอาดิ เอาดิ ได้รถอะเห็นไหมไม่ได้เห็นผมวิ่งแก้ผ้าเลยเศร้าเลยนะฮะทุกคนโอเคไปอีกทีหนึ่ง99เพชร ยังไง skin ปืนราคา99เพชรนะฮะกล่อง skin กล่อง skin ราคา199เพชรครับผมรอบนี้ เฮ้ยมันจะเกลือไปไหนวะเนี่ย มาลุ้น299ว่าจะได้ ice wall หรือว่าจะได้เป็นในส่วนของร้านค้าส่วนตัวนะเป็นไอเทมนะครับทุกคนโอเคไป นั่นไงกูว่าแล้ว ผมนี่มันการันตีแมนจริงๆว่ะทุกคนหมดตู้ตลอดเลยเฮ้ย มี EP ไหนบ้างวะเนี่ยที่ผมแบบไม่หมดตู้อ่ะเอาดีเฮ้ยเอาดีเจมจะกวนตีนไปไหนครับเนี่ย เฮ้ยได้ชุดเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้ชุดอยู่ได้ชุดอยู่ เปิดแล้วก็สวมใส่ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็ไอวอลผมจะเอาไอวอลดีป่าวะอ่ะเอาไปเอาไป
Nope.
ได้ชื่อว่าการันตีแมนสักอย่างนะครับทุกคนถ้าเราไม่จัดแล้วใครจะจัดให้ดูครับผมโอเคเดี๋ยวพาไปรีวิวในเกมนะครับแล้วก็จะมีนี่อีกนะครับผมเป็นในส่วนของอะไรอ่ะเป็นกางเกงปีกนกสีแดงแต่ผมมีแล้วนะครับแต่มันมีไอวอลอันนี้เว้ยผมยังไม่มี เราก็มาจัดกันหน่อยละกันอาจัดไป เปิดมาครั้งแรกก็ได้แล้วนะครับสำหรับโทเค็นในตำนาน โอเค ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เฮ้ยได้กระเป๋าเว้ยเฮ้ย ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยไม่ใช่กระเป๋าสิมันเป็นอะไรนะกล่องดวงใจ โอเคสุ่มไปเรื่อยๆรอบนี้น่าจะได้แล้วมั้งไอวอ เฮ้ยยังไม่ได้อีกหรอ เอาดี เฮ้ยเอาดี เอาดี GM เฮ้ย อ่ะหมุนฟรีไปเลยนะครับทุกคน
Nope.
ได้แล้วนะครับผม ก็ถือว่าหมดไปเยอะอยู่นะฮะ เฮ้ยหมดเยอะอยู่นะคลิปนี้ขนาดแบบว่าของแบบนิดๆหน่อยๆเองนะครับก็หมดไปประมาณ 4,000 เพชรเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยเยอะอยู่นะ เดี๋ยวนะ ตอนแรกเพชรผมมี 9,000 ปะ หรือว่า 7,000 ผมไม่รู้อ่ะทุกคน ช่างมันแล้วกันนะครับเฮ้ยผมขออนุญาตใส่ไอวอลอันนี้เป็นรีวิวแล้วกันนะครับสำหรับไอวอลแมวเหมียวก็ช่างหัวแม่งนะฮะ ไม่รู้เอามาทำไมเหมือนกันนะครับผมโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าไอชุดเนี่ยไอชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรเนี่ยชุดแมวเหมียวนะชุดแมวเหมียวจะเสียวหรือเปล่านะฮะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพชรไป น่าจะ 2,000 ไม่ก็ 4,000 เพชรนะครับทุกคนผมก็ลืมแล้วว่าตอนเปิดคลิปมาเพชรมีอยู่เท่าไหร่นะครับก็ใครจำได้ก็บอกพี่ท็อปได้นะครับผมโอเคทุกคนก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูชุดใหม่กันในเกมนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปลง rank กัน 4v4 นะครับทุกคนไปทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับพี่ท็อปก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ
Nope.
ซื้อปืนก่อนละกันนะครับทุกคน และคือผมก็ไปเปลี่ยนหน้ากากมาด้วยนะครับทุกคนใส่หน้ากากไฟดีกว่านะครับไม่ค่อยอยากใส่ผ้าปิดปากไฟสักเท่าไหร่นะครับพอดีแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับชุดนี้เนาะหน้ากากไฟนี่แหละหล่อๆเท่ๆสุดแล้วนะครับไปครับทุกคนไปครับไปเซิร์งหัวฝั่งนู้นกัน อาจารย์เอ๋ครับผม หุย เราอยู่มุมตรงนี้มันไม่ค่อยได้เปรียบว่ะ ไม่ดาวเลยอ่ะ หัวโยกหนึ่งหัวโยกหนึ่ง ซ้ำให้หน่อยครับเพื่อนซ้ำให้หน่อยครับเพื่อนหัวโยกสอง หัวโยกสาม ไหนอะอยู่ไหนอะอีกตัวอ้าว หมดตี้แล้วเหรอหมดตี้แล้วเหรอ เฮ้ยตัวอยู่นู่น โอ้โหเกือบเก็บสี่เกือบเก็บสี่แฮะ ให้ยาเสียดายว่ะทุกคนเสียดายนะ เปิดมาแบบเกือบจะได้เก็บสี่แล้วนะครับที่เห็นผมเงียบๆนี่คือแบบว่าตั้งใจเล่นอยู่นะอยากได้สี่ตัวมากเมื่อกี้พูดจริง ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเซิงหัวฝั่งนู้นกันต่อนะครับ ตึงๆเลยตึงๆเพื่อนครับนี่ปักธงแอคเพื่อนไปหนึ่งดอกฮะแล้วก็นี่นั่งบัลลังก์ไปหนึ่งที หล่อๆเท่ๆ ไปทุกคน let's go let's go let's go เซิงหัวกันต่อนะฮะ เล่นมุมนี้ดีกว่านะครับ ยิงได้หลายทางดีเฮ้ยผมอ้อมดีกว่าเว้ยเผื่อได้เก็บสี่ไงเผื่อได้เก็บสี่ ชิบหายแล้วฮะทีมผมล่วง สวยงามครับ ชิบหายแล้วเพื่อนดาว ผมเจอแล้วครับทุกคน มันน่าจะขึ้นมาฝั่งนี้นะ สวยงามครับน้องสาว สุดยอดบอกได้คำเดียวว่าสุดยอด ไปทุกคน เราไปกันต่อผมไปรูทสกาเพื่อนมา2กระบอกเลย งั้นเดี๋ยวผมซื้อเป็น MP5 ดีกว่านะครับ แล้วก็ให้สกาเพื่อนไปเล่นนะครับทุกคน โอเค อัปเกรดสกาก่อนละกัน ไปครับไปกันต่อเฮ้ยอย่าบอกว่ามันจะ 4-0 แบบ easy easy นะไม่เอานะ โอ้โหเพื่อนโอ้โหเพื่อน ทำกับผมแบบนี้ได้ยังไง ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ดาวครับไม่โดนหัวเลยวะ เฮ้ย ไม่ดาวได้ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดาวได้ไงไม่ดาวได้ไงเฮ้ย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  โอ้โหเพื่อนล้านโอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยขอดิตัวเนี้ยขอดิอย่าล้านดิเพื่อน เกือบเก็บ4เลยนะครับเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โหวิ่งเฉย เฮ้ยผมเศร้าผมเหนื่อยผมท้อผมเครียดว่ะ โอ้โหผมดาวเลย มันซ้ำผมแน่เลยซ้ำไหมกำลังซ้ำเอ้ยได้อยู่ทีมเราก็โหดอยู่นะครับเนี่ย เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะเฮ้ยผมยังไม่ได้วางไอวอลเลยอะอะไรอะ ยังแบบไม่ได้วางไอวอลเลยสักลูกนะครับเนี่ย เฮ้ยท้อว่ะท้อว่ะ ไอวอลแบบ เพิ่งแบบว่าเปิดมาใหม่ยังแบบไม่ได้วางเลยนะครับเนี่ย
Nope.
ไปทุกคน เราไปเซิงหัวฝั่งโน้นกันต่อนะฮะ เฮ้ยวินนี้นะครับขอ 4-0 ที่ทีม ขอ 4-0 แล้วก็นะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูไอวอลไอ ที่มันเป็นแมวเหมียวแล้วก็มีต้นไผ่อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เฮ้ย ชิบหายแล้วครับทุกคนเพื่อนดาว หัวโยกหัวโยก หัวโยกแบบตึงๆ เพื่อนโดนเหรอ เพื่อนน่าจะโดนอยู่นะครับทุกคน สวยงามครับเพื่อนซ้ำให้ เฮ้ยโอ้โห โดนปืนบ้าแล้วเนี่ย SVD สวยงามครับเพื่อน ชนะ 4-0 แบบตึงๆนะครับทุกคน เฮ้ยยังไม่ได้วางไอวอลเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมยังไม่ได้วางไอวอลให้ทุกคนดูเลยนะครับเนี่ยคือมันจบไวเกินอ่ะเกมเนี้ย มัน 4-0 น่ะ
Wow.
เฮ้ยโอ้โห MVP ซะด้วยไม่ได้เก็บ4เลยโอ้โห เครียดเลยโดนเพื่อนลาดนะทุกคนผมโดนเพื่อนลาดอ่ะ เฮ้ยโอ้โห8 kill เองอ่ะท้อว่ะเฮ้ยท้อจริง โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ท็อปนะครับพาไปดู ice wall ใหม่กันแล้วกันนะครับผมน่าจะในโหมดฟรีสไตล์นะครับทุกคนก็เดี๋ยวพาไปตั้ง ice wall แล้วก็ให้ดูนะครับว่ามันจะสวยมันจะเท่แค่ไหนนะครับสำหรับในเกมไปทุกคน let's go ครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโหมดฟรีสไตล์แล้วนะครับก็คือนี่นะครับผม ice wall ใหม่ หล่อๆเท่ๆเลยนะฮะ เฮ้ยสวยอยู่นะ เฮ้ยสวยอยู่นะครับสำหรับ ice wall อันนี้นะครับทุกคนเท่ดีนะครับเท่ดีไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปดู ice wall อีกอันหนึ่งดีกว่านะครับก็จะเป็นในส่วนของแมวเหมียวนะครับ ice wall แมวเหมียวแต่มันควรเป็นแพนด้านะไม่ควรเป็นแมวเหมียวนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผม โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ice wall แมวเหมียวนั่นเองนะครับมันควรเป็นแพนด้านะเว้ยเฮ้ยไม่ควรเป็นแมวเหมียวนะเว้ยเนี่ย อาจารย์เอ๋ เฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่เท่อยู่ ice wall นี้ก็เท่อยู่นะพูดถึงมันก็เท่ดีนะครับทุกคนดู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 ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเฮ้ยสวยอยู่นะครับทุกคนสวยอยู่สวยอยู่
Nope.
แต่มันควรเป็นแพนด้าเว้ยไม่ควรเป็นแมวเหมียวนะครับทุกคน อีหยังวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็มาโชว์ของใหม่นะครับที่สุ่มให้ดูนะครับทุกคนพอดีว่าตอนเล่นใน 44 นะครับแทบจะไม่ได้วาง ice wall เลยนะครับผมก็เสียดายเหมือนกันนะครับโอเคก็นะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนก็นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็นะครับสำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหน
Nope.
ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว